จอกประลัย บทที่แปดสิบสองฝ่าผาภยันตรายโบยริงคอมเมนต์มองฝ่ายตรงข้ามกล่าวว่าท่านนับว่ารอดพ้นจากภัยบัติอีกคราผู้กล้าหาญพยองหน้าขาวซีดไร้สีเลือดแต่ประกายตาเป็นแววอาฆาตมาดหลายเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่า เจ้าคิดแสดงความยินดีต่อเล่าฮูหรือไร โบยริงกล่าวอย่างเฉยชา ท่านขายยังมีความกล้าหาญเช่นการก่อน นั่นเป็นกมลสันดานยากกับกายแต่ที่ควรคู่แก่การปิติยินดีคือ เล่าฮูยังมีชีวิตอยู่โบยริงกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้ากลับเห็นว่าที่ควรคู่กับการยินดีคือด่านขัดขวางท่านลงสู่ปรภพทั้งสามชั้นได้สิ้นสุดแล้ว เทพดาหยกคิดไม่ถึงว่าโบยริงกลับปล่อยปละละเว้นชีวิตผู้กล้าหาญพยอง อดสืบเท้าไปหนึ่งก้าวไม่ได้กล่าวว่า ผู้กล้าหาญพยองหากยังไม่จากไปในตอนนี้ ท่านยังมีโอกาสไปจากสถานที่นี้อีกผู้กล้าหาญพยองอาละวาดมาชั่วชีวิตไม่ได้เคยถูกระดีอายุเยาว์เอ่ยปากขับไล่ต้องกล่าวว่า เด็กน้อยเจ้าก็ใจว่า มีประสบการณ์โชคโชนชำนาญกว่าเล่าหูโบยอุลิงสอดคำขึ้น กาวาจาคุยเขื่องมากความหามีประโยชน์ต่อเรื่องราวไม่ หากท่านไม่มีคำสั่งเสียอีกเหตุการณ์ในวันนี้ก็สมควรยุติลงผู้กล้าหาญพยองแค่นหัวเราะกล่าวว่า บุรุษหนุ่มคิดขับไล่เล่าหู ข้าพเจ้าเห็นว่าถึงเวลาออกเดินทางของท่านคราหน้าเราสองหาพบผ่านกันเกรงว่าท่านต้องย่างเข้าสู่ซีกโลกอีกแห่งหนึ่ง จบคำเค้นเสียงว่าเชิญได้ผู้กล้าหาญพยองก็มองดูแขนขวาตัวเองและเล็มถามว่า เจ้าอนุญาตเล่าหูนำแขนขวาข้างนี้จากไปหรือ โบยริงกล่าวอย่างเยือกเย็นไหล่ขวาของท่านแม้เพียงถูกทะลวงไปรูหลายรูแต่ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ากระดูกข้อต่อระหว่างช่วงแขนกับหัวไหล่ได้ละเอียดไปสิ้นหากท่านมีความสามารถก็ลองรักษาพยาบาลดูผู้กล้าหาญพยองแตกตื่นตกใจยิ่ง มันเชื่อว่าโบยอิริงไม่หลอกลวงมาเด็ดขาดในความแตกตื่นเดือดดาลพันยกสันมือซ้ายขึ้น ฟันวนไหล่ขวาตัวเองปากกายโลหิตพันสาดกระจายแขนขวาถูกฟันขาดเสมอไหล่จากนั้นผู้กล้าหาญพยองก้มกายลงเก็บขึ้นพิจารณาดูเล็กน้อยพันหัวเราะอย่างเกรี้ยวกราดกล่าวว่า ฮ่าฮ่าฮ่าโวยริงเจ้ากล่าวไม่ผิดพลาดจริงๆปากกาวาจาสีหน้าเยือกเย็นอำมหิตปาจากแววเจ็บปวดรวดร้าวโบยริงกล่าวอย่างเฉยชา ท่านมีกำลังขวัญเข้มแข็งนัก ผู้กล้าหาญพยองประกบนิ้วจี้สกัดจุดห้ามโลหิตบริเวณหัวไหล่เวียงแขนขาตัวเองลงในลำน้ำกล่าวว่า สำหรับกระโตเองยังเป็นเช่นนี้กับผู้อื่นเจ้าคงคาดคำนวณได้บอยริงไม่แยแสคำข่มขู่ของฝ่ายตรงข้ามเข็นเสียงว่า เวลาของท่านไม่จำกัดยิ่ง ผู้กล้าหาญพยองเถลิงจ้องมองบอยริงอย่างอาฆาตมาดหลายหันกายโลดเล่นไปยังตอนบนของลำน้ำเทพดายกสาวเท้าถึงเบื้องหลังบอยริงกล่าวเบาๆริงกอกอข้าพเจ้ารู้สึกกลัวบอยริงหันกายมากล่าวว่า ท่านเกรงกลัวมันหรือ ถูกแล้วลิงกอกอทวนเปิดเผยหลบหลีกง่ายกล่าวทันลับยากระวังบอยริงกล่าวอย่างเฉยชาพวกเราหลบเลี่ยงจากกล่าวทันลับของมันมาคราหนึ่งแล้วเทพดายกกล่าวอย่างไม่สบายใจว่า คราหน้ามันต้องตะเตรียมการกุมกว่านี้อีก พวกเราก็สามารถระมัดระวังยิ่งขึ้นบัดนี้พวกเราสมควรออกเดินทางแล้วเทพดายกทอดถอนใจกล่าวว่า บางครั้งท่านอำมหิตต่อผู้คน บางครากับเมตตาต่อศัตรู สำหรับคนที่มีวันสำนึกเสียใจเยี่ยงนั้น ไม่ควรปล่อยปละละเว้นมันจริงๆ โบยริงกล่าวเสียงเนิบนาบ ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าจะปล่อยปละละเว้นมันสามครั้ง สำหรับคนเยี่ยงนั้นก็ต้องรักษาสัจจะหรือ ข้าพเจ้ารั่นปาคราใดต้องปฏิบัติตามนั้นไปกันเถอะกล่าวจบคำฉุดดังเทพดายกโลดแล่นไป ผ่านเนินเขามาสองลูกเบื้องหน้าสายตาผันปรากฏไปผนังผาอันสูงชันเสียดฟ้าโบยริงเงยหน้าสำรวจดูเห็นสูงจากระดับผืนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวา ผนังลาดชันดุจขวานถากตามร่องศิลามีต้นหญ้างอกเงยไม่กี่ต้นยากปีนป่ายขึ้นไป ทางซ้ายขวาของหน้าผาเป็นเทือกเขาซับซ้อนตามไหล่เขามีต้นไม้งอกเงยสามารถปีนป่ายง่ายได้กว่า เทพิดายกพันขมวดคิ้วหากันหยุดยั้งชะงักเท้าลงโบยริงเห็นเช่นนั้นพันฉุกใจได้คิดกล่าวว่า เลงม้วยนี่เป็นหน้าผาซึ่งคุมขังบิดาข้าพเจ้าและพวกกำมัง อืมท่านคงเห็นว่าขุนเขาทางซ้ายขวาปีนป่ายขึ้นไปง่ายได้กว่าแต่ทว่า ทางซ้ายขวามีคนเฝ้ารักษาพวกเราไม่อาจขึ้นไปใช่หรือไม่เทพดายกฝืนยิ้มกล่าวว่า ลิงกอกอ ท่านใครไม่ตื่นเต้นตึงเครียดแม้แต่น้อย โบยริงแงหน้ามองท้องฟ้าที่มืดสลัวลงกล่าวว่า ก่อนหน้าที่พวกเราจะได้รุดมาก็ตกลงใจปีนป่ายหน้าผาขึ้นไป ตื่นเต้นตึงเครียดไปก็หามีประโยชน์ใดไม่ แต่จิตใจท่านไม่ปลอดโปร่งเช่นสีหน้ากระมังโบยริงกล่าวเสียงทุ้มหนัก ความเป็นตายของบุคคลที่มีส่วนสำคัญกับข้าพเจ้าล้วนขึ้นอยู่กับการลงมือคานี้ข้าพเจ้าย่อมมิอาจชราเลินเล่อ ตาทอประกายเจิดจ้าขึ้นวูบเน้นเสียงว่า เล่งม่วยพวกเราไปเถอะ ทั้งสองอาศัยพุ่มพึกอำพรางลอยเล่งรุดมาถึงเชิงผาภายใต้อาทิตย์ยามสนธยาหน้าผาสูงตะงานรู้สึกมืดมัวสลัวเป็นพิเศษโบยริงเงยหน้ามองดูชั่วขณะ สีหน้าพันเข่งขรึมลงเทพธิดาหยกกล่าวถามว่า ลิงอกอท่านคิดขึ้นไปอย่างไร ความนี้ง่ายได้ยิ่งเทพธิดาหยกทวนคำอย่างงุนงง ง่ายได้ยิ่งมิผิดความยุ่งยากอาจอยู่บนหน้าผาข้าพเจ้าคาดว่าเทียนเมืองเต้าหยินคงพบเห็นจุดอ่อนของผาสูงแห่งนี้สมควรจัดเจ้าที่มือมาเฝ้ารักษาจึงถูกต้อง เทพธิดาหยกใจหายวูบกล่าวว่า ถ้าไม่ใช่บอกว่าทำเลธรรมชาติหวาดเสียวการระแวดระวังย่อมผ่อนคลายหรือ แต่สถานที่นี้ไม่อาจนับว่าหวาดเสียวเปี่ยมอันตรายอย่างเต็มที่ ผนังผาแห่งนี้ลาดชันดุจขวานถากยังไม่อาจนับได้หรือโบยริงพันศาสตร์พุ่งขึ้นบนต้นสนในละแวกใกล้เคียงฟันสมือวูบวาบหักกิ่งไม้หยาบเท่านิ้วหัวมือจากลำต้นหลายท่อนและริวกลับลงมาข้างกายเทพธิดาหยกกล่าวว่า จุดอ่อนอยู่ที่นี้เองจบคำตวัดมือขวาขึ้นกิ่งไม้ทั้งหมดล้วนปักตึงเข้าไปในร่องศิลาทุกทุกท่อนห่างกันสิบวาเทพธิดาหยกพอเห็นเช่นนั้นจึงทราบว่าผนังผาแห่งนี้มีร่องศิลาสามารถปักกิ่งไม้อย่างเท้าลอยตัวขึ้นไปต้องกล่าวอย่างตื่นเต้น ความคิดอ่านของท่านปราดเปรียวจริงๆอาจบางทีเทียนเมืองเต้าหยินมิทันฉุกคิดถึงความนี้โบยริงใส่หน้ากล่าวว่า ท่านประเมินเทียนเมืองเต้าหยินต่ำทรามไปแล้ว หากแม้กระทั่งจุดอ่อนเพียงนี้ยังดูไม่ออกคงไม่อาจยืนหยัดอยู่ในบุริมจนถึงบัดนี้เทพธิดาหยกกล่าวอย่างเฝ้ากังวล ริงกอกออย่างนั้นพวกเราจะขึ้นไปอย่างไร โบยริงกล่าวเสียงทุ้มหนัก ท่านรอคอยอยู่เบื้องล่างข้าพเจ้าจะขึ้นไปก่อนเทพธิดาหยกสถานใจวูบกล่าวว่า หากคิดขึ้นไปก็ขึ้นไปโดยพร้อมเพรียงกันข้าพเจ้าไม่ต้องการรอคอยอยู่เบื้องล่าง ข้าพเจ้าขึ้นไปเพียงลำพังค่อนข้างปลอดภัยกว่าหากเผชิญกำลังซุ่มซ่อนเชื่อว่าประคับประคองทรงกายไว้ได้โดยไม่ร่วงหล่นลงมาหากท่านขึ้นไปโดยพร้อมเพรียงกันข้าพเจ้าก็ต้องแบ่งแยกสมาธิคอยผูกพันกังวล ท่านสามารถทอดทิ้งข้าพเจ้ารออยู่เบื้องล่างเพียงลำพัง เยี่ยงนี้เถอะข้าพเจ้าหลังจากขึ้นไปหากไม่มีพยันตรายใด จะชักชวนท่านขึ้นไปเชื่อว่าท่านคงรอคอยอยู่เบื้องล่างไม่นานนักเทพธิดาหยกเงยหน้ามองช่วงระยะห่างระหว่างกิ่งสนซึ่งปักตึงอยู่บนผนังผากล่าวอย่างไม่สบายใจ ระยะห่างยาวไกลปานนี้ข้าพเจ้าเกรงว่าโบยริงหักกิ่งสนมาอีกหลายท่อนสะบัดมือซัดไปบนผนังศิลา ย่นย่อระยะห่างระหว่างกิ่งสนลงกล่าวว่า เยี่ยงนี้ท่านก็สามารถขึ้นไปจดจำไว้รอจนข้าพเจ้าเรียกหาท่านค่อยขึ้นไป จบคำสาดพุ่งขึ้นไปเบื้องบนทะยานคราเดียวขึ้นสูงยี่สิบวาอย่างเท้าลงบนกิ่งสนท่อนที่สองปลายเท้าแต่ยังกิ่งสนเล็กน้อยหนุนเสริมร่างทะยานขึ้นไปอีกเทพธิดาหยกเพ่งตาฝ่าความมืดสลัว จ้องมองเงาร่างที่ค่อยลอยสูงขึ้นไปของโบยอุริงดวงใจเต้ถึกแทบกระดอนจากปาก ยื่นมือแตะกิ่งสนข้างกายอย่างเดิมตัวโบยริงหงปราปราขึ้นไปดุจกระเรียนทะยานฟ้ามินานให้ดังก็รีลงบนกิ่งสนท่อนสุดท้ายซึ่งห่างจากบนหน้าผาสิบกวาแต่มิกล้าทะยานขึ้นไปในฉับพลัน ใช้ปลายเท้าขวาแตะกิ่งสน แนบล่างติดกับผนังสดับฟังความเคลื่อนไหวบนหน้าผาขณะนั้นเองบนหน้าผาบังเกิดเสียงเข้มแข็งกังวานเสียงหนึ่งดังว่า ผัวส่งฉักผู้ตรวจการแซ่ผัวสภาพการเป็นอย่างไร ได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งตอบว่า ผู้มาเป็นคนของวังมหันนบส่วนใหญ่ถูกกำจัดไปแต่พวกมันปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้ทำร้ายอินทรีปีกเงินนายเล็กเรา พันเวลเสียงเสนาบดีบูซึ่งเป็นบิดาที่บิดาหยกสอดขึ้น พวกมันบอกว่าเป็นการลงมือของบวยอุริงกำมัง บุคคลที่ถูกเรียกเป็นผู้ตรวจการแซ่พัวกล่าวว่า พวกมันบอกเช่นนั้นจริงโดยหาทราบไม่ว่าบวยอุริงเสียชีวิตแต่แรกแล้วเสนาบดีบูแค่นหัวเราะกล่าวว่า ความจริงป้ามังกรเงินก็ทราบว่าบวยอุริงหาได้เสียชีวิตหรือไม่ผู้ตรวจการแซ่พัวกล่าวเสียงเย็นชา การก่อนเราเคยบอกกับท่านว่าอย่างไร ท่านบอกว่าบวยอุริงได้จบชีวิตในเงื้อมือบุรุษราตันแต่พวกท่านยังไม่ปักใจเชื่อมั่นจึงไม่กล้าจัดการพวกเรา ผู้ตรวจการแซ่พัวแค่นหัวเราะกล่าวว่า ท่านคำนวณได้วิเศษนัก พวกเราย่อมทราบดีว่าป้อมมังกรเงินเกงเกงบอยอิวริง เฮ้อคงไม่ถึงกับเกรงกลัวพวกท่านกระมัง ตอนนี้จุดสำคัญของเล่าหูและพวกล้วนถูกสยบท่านย่อมไม่ประจบสอพอเล่าหูเชกเช่นแรกพบผ่านมิทันจบคำแววเสียงชาดดังสนั่นหวั่นไหวจากนั้นผู้ตรวจการแซ่พัวกระชากเสียงว่าสุนัขเท่าแรงตบของเราคานี้ท่านรู้สึกหนักเบาประการใดบ้างเสนาบดีบูหัวเราะอย่างขุ่นแค้นกล่าวว่า ท่านไม่กล้าสังหารเล่าหูตบอีกหลายชาติก็หามีประโยชน์ใดไม่โบยริงตาทอประกายอำมหิตวูบเคลื่อนล่างขึ้นไปเบื้องบนอย่างแช่มช้าผู้ตรวจการแซ่พัวเค้นเสียงว่า ฟาดท่านตายในฝ่ามือเดียวออกจากนาต่อท่านสุนัขเฒ่าเราวันนี้คิดให้ท่านลิ้มชิมรสชาติฝ่ามืออีกหลายชาติพันว่าเสียงโบยเก็มหุนตวัดว่า พัวสาแช่ท่านคิดทำอะไรผู้ตรวจการแซ่พัวหัวเราะแค่นแค่นกล่าวว่า ผู้แซ่บวยท่านยังคงอย่าได้ตวาดว่าอย่าเดือว่าตอนนี้ท่านหาใช่เขยของป้ามังกรเงินหากแต่เป็นเฉลยถูกจองจำพร่ำพิใดมากความเราจะกำนันท่านสักชาติหนึ่ง บวยเกี่ยมหุนขายดันยิ่งตวาดว่า เจ้าผู้บัดซบ พอได้ยินโซเง็กจูล่ำลองว่าพัวสาแช่พลังฝีมือเขาถูกสยบท่านทำร้ายเขาน่าเป็นผู้กล้าหาญใดกันโบยลิงพอฟังว่าบิดาได้รับความอัปยศถึงกับใจฐานหวั่นไหวร่างเลือถลายลงไปสองนิ้วเสสีกับผนังผาบังเกิดไปเสียงปกติเบาๆผู้ตรวจการแซ่พัวหัวเราะฮาฮากล่าวว่า เมื่อครู่มันรวบขวาปกเสื้อเราบัดนี้ท่านจะให้เราคลายมือจากการฆ่ากลุ่มมันโดยง่ายได้หรือโซเงกจูกล่าวว่า มิเช่นนั้นท่านคิดทำอย่างไร เราต้องการให้มันคุกเข่าขอขมาเราโซเงกจูร้องโพ่งว่าโง่สื่อเอี้ย ผู้ฝึกสอนแซ่โง่ท่าน เจ้าของส้มเสียงเข้มแข็งกังวานซึ่งเอ่ยวาจาในตอนแรกกล่าวเสียงเย็นชา เราหูไม่คิดสอดมือยุ่งเกี่ยวโซเงกจูกล่าวอีกว่า ปิกสื่อเอี้ยผู้สอนแซ่ปิกท่านก็มีสอดมือยุ่งเกี่ยวหรือ โง่สื่อเอี้ยทิ้งกล่าวว่าให้มันคุกเข่าสักคาจะเป็นไรไป บอยริงเดือดดานเป็นการใหญ่ ร่างที่ปีนป่ายขึ้นไปพันเลือดถลายลงอีกคราทันใดโง่สื่อเอี้ยบนหน้าผาพันหัวเราะดังสนั่นหวั่นไหวกล่าวว่าครานี้เราได้ยินชัดเจนแล้วจบคำตวัดก้องว่าใต้หน้าผามีคนรอบเล่นขึ้นมาโบยอุริงสถานใจอย่างรุนแรงอย่างประทันหันมิทราบสมควรต้านรับอย่างไรวินาทีนั้นบนหน้าผามาเกิดเสียงประวันรนลานเสียงหนึ่งดังว่า เรียนสื่อเอี้ยทั้งสองท่านเกิดเรื่องแล้วโบยริงฉุกใจคิดขึ้น มิว่าบนหน้าผาเกิดเรื่องใดผู้คนทั้งหมดยอมต้องหันเหความสนใจไปชั่ววูบ เรายังไม่ฉกฉวยโอกาสนี้ทะยานขึ้นไปพอได้คิดยื่นมือเหนี่ยวกิ่งสนดีดกายพุ่งขวับขึ้นไปดุดก็ทันดุดจากแรง ผู้คนบนหน้าผาเพิ่งเหลียวหน้าไปยังต้นเสียงรายงานโบยริงก็เหลียวลงบนหน้าผาซึ่งห่างจากต้นสามเทียยืนหยัดด้วยชายชราผมขาวโพงร่างสูงใหญ่ผู้หนึ่งโบยริงก่อกิ้งสายตาไปก็เหลือบเห็นบุรุษกลางคนตาเหี่ยวจมูกบี้แบนผู้หนึ่งครากุมข้อมือบิดาของตนดวงตาจะสาประกายอำมหิตวูบพุ่งเฉียดผ่านข้างกายชายชราผมขาวไปชายชราผมขาวเหลียวหน้าไปยังเสียงรายงานตามสัญชาตญาณแต่แล้วฉุกคิดถึงเจตนาที่มันถลันถึงริมหน้าผา จึงรีบเบือนหน้ากลับประจบกับบ๊วยอิริงคงผ่านข้างกายมันดังนั้นตวาดว่าลงไปในเสียงตวาดยกมือขวาขึ้นกดกระแทกลงใส่หัวไหล่บ๊วยอิริงอย่างว่องไวดุจสายฟ้าบ๊วยอิริงคิดไม่ถึงว่าปฏิกิริยาฝ่ายตรงข้ามกับฉับไวปานนี้รู้สึกมีพลังกดดันคุกคามถึงหัวไหล่จึงย่อกายลงปลายเท้าสะกิดพื้นดีดพุ่งไปเบื้องหน้าพลังฝ่ามือชายชราผมขาวเฉียดผ่านหัวไหล่บ๊วยอิริงอย่างหวุดหวิด ร่างของบ๊วยอิริงกับโถมปราเข้าหาผู้ตรวจการผู้ซาแช เหตุการณ์ทั้งหมดอุบัติขึ้นในชั่วพริบตาผู้ซาแชไม่เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใดสันมือข้างหนึ่งก็กรีดฝ่ากาดดังหวิดวิวฟันใส่ข้อมือที่มันคร่ากลุ่มชีพจรโบยเกี่ยมหุนผู้ซาแชดำรงตำแหน่งผู้ตรวจการป้อมมังกรเงินพลังฝีมือก็ส่งเยี่ยมไม่ใช่ชั่วยามนั้นรานล้างฝ่ามือกับสาดพุ่งถอยไปด้านหลังโบยริงใช้กระบวนท่าเดียวคุกคามพวกซาแช ขายมือถดถอยกวาตาเย่เยียบคำเม่นมองพวกซาแชกล่าวว่า ท่านคงคิดไม่ถึงว่าวันนี้คือวันสุดท้ายในชีวิตของท่านกระมังโบยเกี่ยมหุนเสนาบดีบูโซกเงกจูล้วนจะจำออกว่าผู้มาเป็นใครนี่นับเป็นบุคคลที่พวกมันภาวนาให้รุดมาช่วยเหลือแต่ยามพบผ่านอย่างกระทันหันกลับแตกตื่นจนตะลึงลานไปพวกซาแชพันถึงตากล่าวว่า เด็กน้อยเจ้าตะเกียกตะกายขึ้นมาหาที่ตายหรือไร บอยอิริงเค้นเสียงว่าขึ้นมาส่งเสริมท่านลงสู่ปรภพชายชราผมขาวสำรวจดูบอยอิริงเที่ยวหนึ่งผันจ้องจับมายังฝักกระบี่ที่วางเอวบอยอิริง ยามเมื่อเห็นว่าเป็นฝักกระบี่ไร้ลวดลายสีหน้าค่อยคลายความเครียดลงกวาตามองทุกผู้คนบนหน้าผาอย่างเย็นชาเว็บหนึ่งจากนั้นกล่าวว่าที่แท้เกิดเรื่องใดจึงแตกตื่นโรรานปานนี้ ชายกันนั้นก้าวอย่างร้อนรุ่ม ผู้ห้าหารพทาเล็กกีได้หลบหนีออกจากคุกคุมขังตอนนี้ก็สู่ค่ายกลที่อยู่เชิงผาด้านหน้าชายชราผมขาวและชายชราหน้าดำเมื่อมซึ่งเป็นยอดฝีมือสูงสุดของป้อมมังกรเงินบนหน้าผาตอนนี้รถสถานใจวูบชายชราผมขาวกล่าวถามว่า หลบหนีออกมาได้อย่างไร ผู้ต่ำต้อยมีทราบชายชราผมขาวตวาดว่า คนทางเบื้องนอกล้นไปที่ใดฉะไหนไม่กล้ากุมมัน เป้าจู้ประมุขป้อมและพวกล้วนออกไปได้ร่าร้อยบุรุษหนุ่มความเป็นมาไม่ทราบชัดผู้หนึ่งบุรุษหนุ่มความเป็นมาไม่ทราบชัด